สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เช่นเคยวันนี้พบกับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันจันทิมาเสลชาติ ส่วนล่ามภาษามือวันนี้พบกับอาจารย์คมคิดสันสนเกียรติค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสนพระราชหฤทัยศึกษางานศิลปะอย่างจริงจังและสม่ำเสมอมาเป็นเวลาช้านาน จึงทรงส่งเสริมและฟื้นฟูงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นทุกภูมิภาค ที่นับวันแต่จะสูญหายไปตามกาลเวลาให้กลับมาอีกเช่น งานทอผ้าไทยและงานจักสานเป็นต้น นับเป็นการอนุรักษ์ศิลปะอันล้ำค่าของชาติให้ดำรงคงอยู่สืบต่อไป นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงทุ่มเทพระกำลังในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงโขนที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยไว้ เพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมตามแบบประเพณีโบราณจึงมีพระราชสาวนีให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพฟื้นฟูศิลปะการแสดงโขน โดยเฉพาะเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่งดงามเพื่อมิให้สูญสิ้นไปจากแผ่นดินไทย